สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดเหตุผลแท้จริงน้ำ รพีภัทรไม่ต่อสัญญาช่องแม้อยู่นาน ยี่สิบ ปีเรียกได้ว่าเป็นอดีตพระเอกติดดินคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับน้ำ รพีภัทร เอกพันธุ์กุลโดยหลายๆคนมักจะเห็นน้ำ รพีภัทรนั้นถ่ายรูปการใช้ชีวิตทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ง่ายๆอยู่ที่บ้านซึ่งอาจจะแตกต่างจากพระเอกหลายๆคนชีวิตส่วนตัวน้ำ รพีภัทรได้แต่งงานกับมินตราชนิสาเหลี่ยวชัยพันธ์สาวดัชชี่เกิลสองพันเก้าและมีทายาทด้วยกันสามคนคือน้องโอเชียนน้องมารินและน้องอาโปทั้งนี้ล่าสุดน้ำ รพีภัทรได้มีโอกาสออกมาเปิดใจหลังเป็นนักแสดงอิสระอีกรายแล้วโดยเขาได้ออกมายอมรับผ่านรายการดังว่าตอนนี้หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดช่องหลากสีแล้วหลังอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ปีโดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้หมดสัญญาแล้วครับหมดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับเป็นนักแสดงอิสระแล้วครับถามว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาเจ้าตัวกล่าวว่าผมอยู่ในสัญญามา ยี่สิบ ปีแล้วนะตอนนี้พอหมดสัญญาแล้วอยากจะได้ลองอะไรใหม่ๆทำงานกับทีมใหม่ๆไปเจอกลุ่มนักแสดงใหม่ๆบ้างเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้ทำงานได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยส่วนใหญ่นักแสดงที่หมดสัญญาพอออกมาจะถูกหาว่าเนรคุณต้องให้เขาดูจากงานที่ผ่านมามากกว่าเพราะว่าตลอดระยะเวลาสัญญาที่ผ่านมาเราก็ทำหน้าที่ของเราแบบเต็มความสามารถแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วถามว่าช่องอื่นๆติดต่อมาบ้างหรือยังเจ้าตัวกล่าวว่าก็มีบ้างครับเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ถามเรื่องสัญญาแหละครับก็บอกว่าหมดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนี้จะมีเริ่มคุยจริงจังในเรื่องของการวางแผนงานตอนนี้อิสระแล้วนะครับสามารถเรียกใช้ได้เพราะว่าว่างตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมาแล้วเริ่มปีใหม่ยังไม่มีเรื่องไหนติดต่อมาตอนนี้ว่างครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ